สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม เอาละตอนนี้ มาดูเมก้าหน้าเงาสุดหล่อครับ เกิดอะไรขึ้น มีรถไถซิ่งเสียมอสจอดอยู่ รอจะมาดึงหรือเปล่า พิกัดครับบ้านประดู ตำบลสูงเนินครับ อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ แน่นอนครับไม่ได้มาคนเดียวมากับวุ้นเส้นคนสวย ซื้อเครื่องดื่มชูกำลังมาฝาก ทีมงานด้วยครับ
แล้วถ่ายให้เขา
ฮะ นี่ครับ วันนี้มาแบบ รีบๆ มาแบบรีบๆมาแบบ
สวัสดีค่ะอยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นเขา อะไรยังไง เห็นเสีย
อ้าวให้วุ้นเส้นเดินก่อน
แกชื่ออะไรนะตี
ฮะ
คนที่โพสต์อ่ะ เขาชื่ออะไร
เสียมด
เสียมด
เสียมอสเสียมอส
มอสเสียมด
เออ
เสียมอส
เสียมอส นี่ครับโอ้โห ติดลมล้มไปหากำแพงด้วย
มาเลย ไม่รู้ว่าไปมายังไงเดี๋ยวดูกัน
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
นี่มาหาจนเจอ
เป็นไงเสียมอส
มาฝาก
ครับ
โอ้
ผมครับ
ทำไมมาอยู่ท่านี้ได้ยังไงครับ
ผมก็ไม่รู้นะไอ้สองคนนี่เขาขับเนี่ย
ไม่มีอะไร
อ๋อ
ขับคนเดียวครับสองคนได้ยังไงเรา
ผมบอกช่วยกันดู ไปดูข้างเดียว สองคนดูข้างเดียว
ก็
โดนเสาไหมนั่น
ไม่เตะครับ
เกือบ
เกือบโดน
ครับ
โดนแต่กันสาดนิดหน่อยครับ
กรีด มันกรีดมันยุบเลยมันยุบไป
มันก็มาอย่างนั้นแบบบางทีด้วยได้
โอ้โหนี่ครับ
เด้ง
กรีดไปยุบ
คนกรีดแบบบ้า
โดนกันสาดนิดนึง
บ้าไปเลยเจ้าตัวหนู
โดนนิดนึง
กรีดไปบะปุ๊บไปเจ้าตัวเลยเว้ย
ถ้าดึงมาเลยนี่ชนแน่นอนใช่ไหม
ชนครับอันนี้ที่ดีดบาดก็ได้เสามันเข้ามาอยู่ในประตูแล้ว
โอ้ นี่ดีดออกมาแล้ว
ครับนี่ดีด แล้ว
เอาแม่แรงดีดดันออกมา
ครับแล้วเอาไม้ยันไว้ ขากระจกถ้าไม่ถอดออกก็พัง
นี่เบอร์ใจ75ไหม
โอ้นุ่น
ก็มันออกแล้วไง
ขากระจกอยู่นู่น
นี่มาทั้งหมดเลย
ล่างมาบนน่ะ
ออกตัวนี้เลยเนาะ
เฮ้ย
เออ
08375
เออนั่นแหละ
8 3
หวยออกวันนี้ด้วย <laughs> นั่นแหละครับ
8375อ๋อออกแล้วออกเมื่อกี้
ข้างล่างเลย
แต่มาตก มันมาจุ่มตอน
ถ้ารู้ว่า
บ่ายแล้ว
ตกแต่เช้าหรือจะมาซื้อเพิ่งรู้เมื่อกี้
มันจะติ้งมันว่านี่ติ้งจะติ้งมันหนึ่ง
เลขล่างเนี่ย57
อืม
ส่วนเลขบนนี่83ครับมาเต็มๆเลยครับ
83 นี่ยังอยู่ไอ้นี่อีก34
34ก็ออกเลขท้ายไงเลขท้าย3ตัว
เออ เออมึงเมื่อต้องปีใบเลย
ใจมัดเลย
มาตั้งพูด
มาหมดเลย
มาตั้งโคตร
มาตั้งคอ
ตั้งแต่โคนจรดปลาย
ใครเอ่ยอยู่ด้านใน
โชเฟอร์ครับ
อาเซียใหญ่ของเรานี่เอง
ครับ
จำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรครับ
เร็วเร็ว
ชื่อพี่หลิว
อ๋อเสียหลิว เป็นไง
มดพาเรื่องงานยากเลย
โอ้
ได้เกียนนะ
พี่ไปก่อน
เสียหลิวเอาเนตรนารีมาช่วยขุดไหม <laughs> ฝั่งนี้ทำอะไรเนี่ย โอ้โหต้องขนหินลงรถครับ เหลืออยู่นิดนึง ขนแล้วเอาไปเทไหนเนี่ย
นี่ครับบ้านจะถึงที่เทแล้วนิดหน่อย
อ๋อจะถอยเข้าไปแต่ว่า
ครับ มันกรีดมันเตะ
มาได้เที่ยวหนึ่งแล้ว
มาได้เที่ยวหนึ่งนี่เที่ยวสอง
เที่ยวหนึ่งวิ่งตรงไปวิ่งเอาหน้าเข้า
อ๋อนี่เที่ยวที่สอง
นี่เที่ยวที่สองเขาถอย
นี่ครับมันบังต้นไม้นี่ตอนถอยเข้ามา
ถอยไปแล้วคอนกรีตมันซุดครับอยู่นู่น เรียบร้อยเลย
เล่นขี้ ใกล้ขี้เลยนี่
ก็เลยต้องใช้บริการรถไถ
ครับ
รถไถขน
เอวเลย
แก้ว ยับยา
เดี๋ยว
ครับตู้หลังบ้านเสมอครับ
ตอนนี้ต้องเราขนหิน
พอมุกเสมอเนี่ยเนาะ
นี่ครับพนักงานครับ
ครับ
พนักงานมีกี่คนเนี่ย
นะครับ เปลี่ยนกัน
ไม่บอกว่าคนเยอะซื้อเรียบร้อยมาแค่5 ขวดเอง แบ่งๆกันกินแล้วกันเนาะ
แบ่งกันคนละครึ่ง
คนละฝา
คนละฝา ล้างเลยล้างเลย
ตามมาครับ
โอเค
พาวุ้นเหาะมาเลยแหมฝนก็ตกแหมเราก็กลัวอู้
เสี่ยมอสเขาโพส เสี่ยมอสเขาโพสอยู่คากำแพงเลยก็รีบจัดมาเลยมาจากแคนดง
ต้องหลับตานั่งอ่ะ ลืมตาไม่ได้กลัวพาเหาะมาเลย มาจากแคนดงอ่ะกี่กิโลนะสี
โอ้
เกือบ60 50กว่า
57 กิโล จับ GPS มา57 กิโล
ล้างเลย
แต่ยังไม่เที่ยว
นะ
ฝนตกไหมทางโน้นน่ะ
ระหว่างทางตกอยู่แป๊บนึง
ตกอยู่บ้านไอ้บ้านนาลาวดอนมนเนี่ยครับสนามบินเนี่ย
โอเคค่ะเรามาช่วยลุ้นกันค่ะว่าเขาจะเอาขึ้นยังไง
แต่ว่าแคนดงไม่ตก
ไว้มาตามต่อกันคลิปหน้าค่ะวุ้นเส้นสายมันสวัสดี
ที่หมู่บ้านผมไม่ยอมไม่ตกเราเจ้าของรถนี่แหละจังไรไง
โอ้ถ้าฝนตกอยู่นี่ตอนนี้นะเรียบร้อย
นี่ครับจังไรไง
สงสัยได้อาบน้ำพร้อมเลยนี่
ผมไม่ค่อยตก
ត្រូវបើហើយដល់នេះគីនទេបើនេះតែត្រូវបើនេះតែโทรទៅទីនោះ
ไม่กระดาษเนี่ย
สมุดเคลียร์เลยตอนเบะเลยเป้
มีกระดาษนะ
ได้
หมู่อย่าง
กำลังขึ้นแม่แรงครับแล้วเอาไม้รอง
មានអាសាមកាត់កាត់ណាត់ណាត់អាមានអាសាមកាត់កាត់ណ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 ាត់
อ๋อนี่ใช้บริการขนถ่ายแบบนี้ เอาเดี๋ยวเรา
ตั้งแต่บ่ายหนึ่งเนี่ยพี่
ฮะ
ตั้งแต่บ่ายหนึ่ง
ตั้งแต่บ่ายโมง ตอนนี้จะ5 โมงแล้วครับ
ผมมาเป็นบ้านเอง
นี่ จะถึงที่เทอยู่แล้วเนี่ย คอนกรีต สุดไปข้างหนึ่งเรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวพามาดู จุดที่เขาเอามาเทก่อนเที่ยวแรกเข้าได้เที่ยวที่สอง ถนนรับน้ำหนักไม่ไหวครับเรียบร้อย อ๋อมาเททำทางนี่บอกครับ นี่เทแบบนี้เลย ตอนเอาลงนี่ไม่เท่าไหร่
โอ้ยเหนื่อยเหมือนกัน
ตอน เอาลงนี่ไม่เท่าไหร่
ถ้าใส่เยอะยกไม่ไหว
<laughs> พนักงานเหงื่อท่วมแล้ว เป็นไงวุ้นเส้นเห็นแล้ว
ไม่อาราบ้านลง
อ้าว
ใช่
ตกใจนก
ตกใจเนาะ
ก็รอบนี้ก็น่าจะหมดครับหินที่อยู่บนรถ บรรทุกมาหลายตันเลย เหลืออยู่ประมาณ100 โลครับ
ซอยนี้กลายเป็นซอยตันเลยค่ะ
บานเนาะ
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นพนักงานรุ่นจิ๋วแล้ว
ทำไมกูเฟล กลายเป็นซอยตันแล้วค่ะตอนนี้
รถพ่วงจะมาครับมาไม่ได้ ต้องใช้ทางเบี่ยงแล้วแม่ คุณแม่บอกเซ็งเลยมาเจอรถติดขวางทาง ขออภัยในความไม่สะดวกครับ ปิดถนนเลย
ตอนนี้กำลังเจรจากันอยู่
ทีมงานกำลังช่วยกันครับคือ
ใกล้จะหมดแล้วค่ะใกล้จะหมด
สุดยอดมากทีมงาน อ๋อตรงนี้ครับมันเป็น หลังห้องน้ำ มีห้องน้ำบ้านหลังนี้ แล้วก็ ความชื้นแน่นอนครับมีห้องน้ำก็จะมีความชื้นอยู่รอบๆห้องน้ำแน่นอน นี่มันจะเป็นร่องน้ำข้างคอนกรีตด้วย จังหวะถอยมาแล้ว คอนกรีตมันแตกเลยนะครับน่าดูสิครับ คอนกรีตแตกเลยพี่น้อง โอ้โห มิดล้อเลยครับ
โอ้ยยังไม่จบคลิปเลยแหม
มิดล้อครับงานนี้
โอ้ไปบ่ทัน
นี่ขอนไม้เตรียมมาลอง เขาบอกทีแรก เสาเข้าไปอยู่ในประตูเลย
ใช่ครับ
เข้าไปอยู่ในหัวรถเลย
นี่ที่เปิดกระจกไว้ก่อน
อ๋อเปิดกระจก
ครับ
ไม่งั้นเราเรียบร้อย
ใช่ มันเข้ามาอยู่ตั้งข้าง
นี่รอยอะไรนี่
อันนั้นน่าจะรอยที่โดนที่บ้าน
บ่
ที่เปิดประตู
อ๋อนี่เนี่ย
โดนสังกะสี
นี่นะ
ครับ
นึกว่ารอยโดนอยู่นี่ แต่ตัวนี้จังหวะเหวี่ยงมาฟาดตัวนี้เนาะ
ครับ
นี่
ตอนดิ้นครับ
อ๋อมีดิ้นด้วย
ครับ
ดิ้นแล้วมันก็ลงมาลงมา
ครับจิ้มจะลง
โอ้อันตรายนะนี่
ได้ทำให้เขาใหม่
ไอ้นี่เขาแตกแถวนี้แตกหมดเลยใช่ไหม เจ้าของบ้านคิดค่ากำแพงเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้
<laughs> โอ้ นี่ล้อหน้าครับ อยู่สภาพนี้เลย ล้อหน้าคากำแพงเลย เป็นท่าที่ไม่อยากให้เกิดครับ มาเกิดแล้วก็ต้องแก้ เป็นไงลูกพี่
เหนื่อยครับพี่
แบบนี้ไม่ใช่งานอดิเรกใช่ไหม อ้าว เฮ้ย ไปเอามีดใครมานั่น
ไม่รู้เห็นอยู่ตรงนี้
อ้าว โอ้โห
นี่คนคุม
คนคุมเหรอคุมใคร
คุมคนเห็นหิน
โอ้โห
หิน
โอ้โห คนคุมโหดมาก
ดูโหดไหมนี่ ไม่มีใครกล้าพักเลย แก้วร้อนเลย
นี่เปิดท้ายครับหินร่วงลงมานิดหน่อย
น้ำเย็น
น้ำเย็นๆน้ำเย็นน้ำเย็นๆหมดเลยน้ำเย็น
อ่ะ ไว้ตามกันต่อคลิปหน้าครับ เดี๋ยวรอทีมงานเคลียร์พื้นที่ก่อน สักพัก อย่าลืมกดติดตามไหมครับ วันนี้มาให้กำลังใจทีมงาน อยู่ที่บ้านประดูครับ บ้านประดูตำบลสูงเนินอำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์